สวัสดีครับ ก็พบกันอีกครั้งนะครับ
เฮ้ยฮะ เออ อาโจ
กับสวัสดีทุกท่านนะครับ
เสือกบ่มาเรียน
วันนี้ก็มาเยี่ยมมาลูกศิษย์
สดอยู่บ้านขายอะไรยักบาท
มาหนึ่งนี่ใส่
ขายอะไรพี่
ไร่นา
ไม่ได้ขาย
ไม่ขายทำไมไม่ขาย
หาเพิ่มหาเพิ่ม
หาเพิ่มอีกปาดโทษ
โอ้สิโดมสิกินนี่สิโด
มาเว้าซะติดติดๆกันไรสื่อวะน่ะไอ้เท่าได้สิมายามนะก็สิว่านี้ไกลในบ่ใหญ่ก็สิว่าอีกล่ะ
ฮัลโหล
อาทิตย์เป็นนายกเอินายเป็นเพชรงานซอยได้ปะ
ครับผม
เอาจริง
เดี๋ยวเป็นคนสวนมาครับ
บอผ่านพระลง
มึงใครมา
มึงสิตัดกำลังกูกูอยู่ไม่นะนี่หน้าไผมีพีกวะบ้านไหนมีพีก
เช็ดหมาไปแน่สองไม่ได้กินหรอกเนี่ย
ตับ
ต้มต้มอายแค่ไหนนี่
บ่บ่อึบ
โอ้ยมาโตแม่ไฟบักแดงนึงอ่ะ
อึบ โอ้
บ่ต้มบ่ต้มอึบข้าวเดียว
เริ่มกลับมาเร็วเร็ว
ใส่ใส่ใส่หม้อใส่
แม่นขึ้นละ
สดยังบอกกินข้าวพวกกินยังบอกกินข้าวเราพี่บัตรบ่เนี่ย
ยัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเอากระเป๋ากูมาเนี่ยเป้เป้ครับ วันนี้วันที่ห้าธันวาคมนะครับ เอ้ยห้ามกราคมนะครับ พุทธศักราช 2565 เป็นวันที่เอ่อ เราได้ออกมาเยี่ยมบ้านนักเรียนนะครับนักเรียนที่
ล่างล่างล่างเร็วเร็ว
เราเป็นที่ปรึกษาให้ ก็คือบ้านของธนพลซึ่งภูมิซึ่งเป็นเด็กเด็ก เด็กสมาธิสั้นนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยมันมีแล้ว แตกปะเอาขึ้นเลยนี่ล่ะล่างมานี่โอ้มันมีอยู่เนี่ยตายแล้วบ้านี่คนละยี่สิบบาทเนี่ยอาทิตย์
บ่ไหวเกือบไปใช่วะ
มีหยังลูกมันหลายบ่
เข้าตาเลยครับพูดไม่ได้
มาค่ะ มันกระเด็นเข้าตาค่ะ
ไปล้างหน้าล้างหน้า
เต็มเลย อากาศบ่หนาวเว้ยเอา ประเด็นนี่
เอ้าก็เว้าเป็นอยู่ตั่วนี่
โอ้ยบอกยิงแต่เลยนั่น
นึกว่ามันบ่เว้า
แล้วบ่เว้าโรงเรียนโรงเรียนบ่เว้า
อือ
แม่นอยังเรียนบ่เว้า
แสดงออกก็คือ
ถ้าพี่ถ้าปอกคือบ่เห็นว่ะ
รถผมบ่หิวรถน่ะ
เครื่องปรุงใส่หยังแหน่ลูก
สดคือบ่หิวอ่ะเมื่อสดคือกัน
ตามที่เคยเฮ็ด
ไม่ยังไงวะ
อีหลาหาถ้าพี่พูดแน่ลูก
ตะไคร้ตะไคร้มันไม่ไข่จำอะไรครับ
ไม่ตายนิดหน่อยนี่จะถือเขา
อ่ะก็ยัง
อ้าม
ไอ้มึงจะเพิ่งเฮ็ดอ่ะมึงมาคนมึงคนเอานั้นลง
แม่ตำอยู่เลย
ฮะว่าเป็นหยังกูเอามาอันนั้นเฮ้ยมันซื่อๆขอลงขอลง
ไปละซื้อมาซื้อมาเมื่อคืนบ่ครับแม่กินแล้วบ่พ่อกินแล้วบ่เอาไว้พ่อกับแม่หน่อยเด้อเพื่อเพิ่นสิกินน้ำ
อ่าคือรถรถดีนี่ใช่บ่ดอกอูมามิ
โอ้อ้ายใส่หลายแท้ชูรส
อ่ะคอน
นั่นแหละเฮ็ดกับเขาวเป็นแนวนั้นเลย
ใช่โอ้บ่มีเด้อ
รถดีรถชัวร์ใส่เบิด
รถเร็วแล้วครับ
ใส่เข้าไป
ใส่เข้าไป อ่ะรถดีรถซัวรถเร็ว จักรยานมาใส่โก้ยมันดีโห้ยโห้ยเอาตรงต่ำ
ตัวใส่วะ
ๆใช่แล้วเอาคน
ใส่ชูรสกิน
ชูรสใส่อยู่
ใช้ตำรวจกินน้ำตาลมากิน
สวัสดีครับ ก็พบกันอีกครั้งนะครับ
จะนวดหรอเฮ้ยฮะฮะของมาปีปลาหมอเฮ้ย
กูถ่ายถ่ายได้ความ อย่ามาแย่งฉัน
มาเอาไปทิ้ง
จักชั่วโมงนี่
เออ
สด
ไม่ถึง
สดสด
ก็ไม่มี ก็ไม่มีหรอก
โอ้ยตายเลย
เอามันเบิด
อิหยังนี่
ซอสอ่ะเปิดทดเปิดนั่น
บ่นัวบ่กินแล้วแซ่เพียเท่เท่สิเบิดกินนอกกูกินสมานเลย
ไม่อันดิบรรยากาศแนวนี้อ่ะ ปล่อยมันทีนี้ เรื่องของมัน ปล่อยเป็นหน้าที่ของไฟครับทีนี้
อีกสามชั่วโมง
หืมสี่โอ้ยน้องน้องมันบอกเป็นเหมือนเนี่ยยังเจ๊มึงหิวปานนั้นบ่
เฮ็ดให้ลูก
ไปไหนวะ
โอ้บรรยากาศครับภาพงามครับ
มีแต่แบบสีแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เออถ้ากูสแตกยากไรก็ให้กูกินน้ำแข็งเปล่าน่ะละ
จิ้ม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 ได้
น้ำ
เอฟฟรีดีที่สอง
มามาคงได้ถวยที่ถ้าได้ถวยกินเนี่ยสักหน่อยจังสีมีความรู้สึกว่าเข้าไปได้กินของเหลือนะเฮ้ยมีตะเกียบเว้ย
อ่า ผมจะกินอะไรอย่างเลยโอ้ผีจะตายเนี่ย
ขอสอน
เนี่ยบ่มีว่ามัน
เฮ้ย
มีแต่สอนครับไม่มีหมวก
โอ้สิได้ยากเลยเนาะ
โอ้กลัวดิ
สปอร์มันต่อยก่อนเนาะมันสิเหลือหลายนะได้หรอกุ้งมามันจะสิอุ่นกินวะ
พ่อมึงตายมึงนี่มึงมัน
โอ้
เปิดมาใส่หังใส่มึงมันมึงขยับนี่มองไปนี่ว่าบางขวดน้ำแดง
ครับผม
กง
มีมีหน่อยหนึง
เอามาแทน
เนี่ยว่า
เก้าอี้สีน้ำเงินเอ้ยเอาแผงสีน้ำเงินออกเลยกูจะไล่มึงมันพวกเดียว เออ
ซาโจ
ขออนุญาตกินอึบไก่ก่อนนะครับ
ไปเอาอีแก
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
หืม